为护万物不灭。
เอาไงดีเออเออคืออย่างอย่างว่า
เออเทียนจินพาข้ามีธุระใดเหรอ
เออมีธุระมีธุระแหมช่วงนี้นะแดนเซียนตั้งใจจะแต่งงานสารไมตรีกับแดนวิญญาณข้ากำลังเฟ้นหาบุคคลที่จะมาแต่งงานอยู่พอดีจู่ๆก็พบว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้ามีแสงเทพปรากฏข้าจึงนึกขึ้นได้ว่าเสินจินคงมาที่ดินแดนสวรรค์เออบังเอิญเสียจริงๆข้าจึงคิดว่าข้าคิดว่าอย่ารบกวนเสินจินเลือกคู่แต่งงานให้กับงานแต่งงานสารไมตรีนับพันปีของสองแดนอ่าแดนวิญญาณมีตัวเลือกเพียงคนเดียวก็คืออ๋องปี้ชางของแดนวิญญาณ
ได้
อ๋อให้มานี่เด็เอาช้าก่อนช้าก่อน
มาแล้วขอรับ
เออเร็ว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอรับ
คืออะไร
นี่เป็นตัวเลือกของแดนเซียนเลือกได้เถอะ
อ๋อ
นะเออ
คน
เออ
คนที่สามสิบสามแล้วกัน
เอา
อืม
เฮ้ย ดูสิเจ็ดหนอชาสองสามสี่
โอ้ นี่สายตาหรือ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาจะมันมันมันยังไงกันล่ะเนี่ยไอ้มันเลยไปถึงไหนแล้วเนี่ยนับเลขมาสิบอ๋อฝูหลง เฮ้
ฝูหลง
เฮ้
ดี นางนี่แหละชื่อนี้ดี
แต่ว่าฝูหลง
ฮะ
เอาไปแล้ว เกยเอ่อน้อมส่งเสินจิน
น้อมส่งเสริญจีน
ทำไมถึงเป็นเจ้าหมอนี่
การการแต่งงานนี้ สิงเจียเสินจวินเป็นผู้กำหนดเหรอเนี่ย
รู้สึกว่าจะใช่นะ
เสินจวินอาศัยอยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าเพียงลำพังคงนานซะจนไม่รู้ว่ามีกี่ปีแล้วท่านรู้ไหมว่าแดนเซนวิญญาณใครเป็นใครอะ
คำเริ่มทะลึ่งเดี๋ยวมันตบ เยอะ
อึบแล้วไม่พูดแล้ว
อืม